เอาละครับรายการในช่วงนี้ผมบอกแล้วว่าผมจะมาเจาะลึก ในเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในนามของ LifeWell by LifeWell Chicago USA ครับโครงการยกระดับภูมิคุ้มกันยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าครับ ผมยกกล่องนี้ขึ้นมานะครับเห็นชื่อนะฮะเขียนว่า Kislip KISLIP จบที่ปากครับนั่นหมายความว่าสิ่งดีๆอยู่เพียงแค่ปากนะครับหลังจากนั้นร่างกายก็จะดำเนินการตามระบบ ของการทำงานของร่างกายที่เป็นธรรมชาติที่สุดครับส่วนของ Kislip ตัวนี้คืออะไรนะครับต้องถามดรนะครับดรครับ Kislip ตัวนี้ก็คือตัวที่วางอยู่ด้านหน้าทั้งหมด
ครับผมอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราขายอยู่ในต่างประเทศนะครับคือตัวเดียวกันนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
อันนี้ ฟิชนี่เราขายที่เกาหลีนะครับ
ครับ
นี่ขายอยู่ในญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ตัว
เฟรชอัพ
Fresh Up นี่เราขายอยู่ในมาเลเซียนะครับ
ครับผม ครับ เป๊ป
เป๊ปกับ Hangout นี่เราขายอยู่ในจีนนะครับ
ครับ
ตัวนี้
นี่ก็ Hangout เหมือนกันครับ
ชื่ออะไร Hangout นี่ขายอยู่ในฟิลิปปินส์
ครับ
นะครับ
ฝั่งโน้นครับ
และ ที่อยู่ข้างหน้านี่เป็นกล่องเล็กๆนี่นะครับ
กล่องสีฟ้า
นี่กล่องสีฟ้าเนี่ย
ครับ
เราขายอยู่ในญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ในญี่ปุ่นเนี่ยเขาพัฒนาเอาไปทำลงจุซองเนี่ยเอาไปใช้เพื่อ ช่วยในการนอนหลับนะครับช่วย anti-aging นะครับ ผิวสวยเขาไปดี
ครับ
พัฒนาแล้วก็แพ็ค ลงในซองนะครับ
นี่คือเป็นกลุ่มของการพัฒนาจากไบโอติกของดรทั้งหมดและจุลินทรีย์5สายพันธุ์ที่พูดถึงนะครับแล้วส่วนของ Kislip นะครับตอนนี้ในเมืองไทยก็เริ่มที่จะรู้จักแล้วเขาบอกว่า Kislip ก็คือสโลแกนคือเม็ดอมสลายแอลกอฮอล์และสารพิษในร่างกายผมถามว่าการสลายแอลกอฮอล์เนี่ยมันสลายได้จริงหรือครับ
โอเคจริงครับผมเพราะว่าในผลิตภัณฑ์คิสลิปนะครับเราเกิดจากกระบวนการหมักของโปรตีนคุณภาพสูงนะครับให้เปลี่ยนเป็นรูปเอนไซม์
ครับ ครับ
นะครับและตัวเอนไซม์เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยมันจะมีเอนไซม์อยู่2ชนิดนะครับที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องกระบวนการย่อยแอลกอฮอล์นะครับก็คือกลุ่มเขาเรียกเอนไซม์กลุ่ม
ครับ
dehydrogenase เอนไซม์นะครับ
ครับ
มันจะดึงอนุมูลของไฮโดรเจนออกมาจากแอลกอฮอล์นะครับ
ครับ
ก็คือมีแอลกอฮอล์ dehydrogenase เอนไซม์กับ
ครับ
อะเซตัลดีไฮด์ dehydrogenase เอนไซม์มันจะสามารถช่วยเร่งกระบวนการเปลี่ยนรูปของเอทิลแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์ใน
ครับ
ไม่ว่าจะในเบียร์
เครื่องดื่ม ครับ
ในเหล้าใน วิสกี้ในบรันดีในเหล้าขาวนะครับจะถูกเปลี่ยนรูป
ครับ
ผ่านกระบวนการที่เกิดสารพิษในร่างกายนะครับให้กลายเป็นแอลกอฮอล์ให้กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำนะครับโดยกระบวนการธรรมชาติเนี่ยพอเราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปนะครับ
ครับ ครับ
แอลกอฮอล์จะผ่าน ช่องปากนะครับมันสามารถจากช่องปากเนี่ยแอลกอฮอล์สามารถซึมเข้ากระพุ้งแก้มได้เลยนะครับคุณสังเกตเห็นบางคนเนี่ย
อืม
กินไปปุ๊บหน้าจะแดงนะครับ
ครับ
แล้วจะเมาเร็วนะครับอันนี้เป็นพวกที่ค่อนข้างจะเรียก
ครับ
sensitive นะครับ
อือฮึ
คนที่ กินกันจนเป็นกิจวัตรเนี่ย
ครับ
ก็มันก็ตอนนี้นิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับเขาลงมาที่ลำไส้นะครับผ่านกระเพาะมาที่ลำไส้นะครับมันจะถูกดูดซึมเข้าไปที่ตับนะครับที่ตับเราเนี่ยนะครับมันจะ
อะฮะ อืม
ร่างกายจะ ในตับเนี่ยจะสามารถผลิตแอลกอฮอล์ได้ชนิดหนึ่งชื่อ alcohol dehydrogenase enzyme
ครับ อืม
นะครับจะเปลี่ยนรูปตัวแอลกอฮอล์เนี่ยกลายเป็น อะเซตัลดีไฮด์และฟอร์มาลีน
อืม
นะครับฟอร์มาลีนเนี่ยส่วนใหญ่เราทุกคนน่าจะ
น้ำยาฉีดศพ
ถูกต้องครับ
ครับ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมนะครับถ้าเราดื่มเล็กน้อยนะครับตัวฟอร์มาลีนที่อยู่ในร่างกายเนี่ยก็มีปริมาณไม่สูงนะครับ
ครับ
พอฟอร์มาลีนเนี่ยในร่างกายเราเนี่ยจะต้องใช้เวลาอีกประมาณ 7-8 ชั่วโมง
อืม
นะครับคือฟอร์มาลีนมันจะ เคลื่อนอยู่ในกระแสเลือดแล้วจะวิ่งมา ที่ต่อมใต้สมองนะครับที่บนสมองด้านหลังเราเนี่ยนะครับ
ครับ
มาที่ต่อมใต้สมองนะครับตรงไฮโปทาลามัสเนี่ยมันที่แหล่งตรงนี้นะครับ สมองแหล่งตรงนี้มันจะสามารถผลิตเอนไซม์อีกชนิดหนึ่งชื่อ acetaldehyde
อืม อืม
dehydrogenase enzyme นะครับ
ครับ
จะสามารถ ช่วยย่อยเปลี่ยนรูปของอะเซตัลดีไฮด์หรือและฟอร์มาลีนกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำนะครับนี่เหตุผลว่าทำไมพอเราดื่มเหล้าเยอะๆดื่มเบียร์เยอะๆวันรุ่งขึ้น หัวมันเหมือนกับมีก้อนหินอยู่มีก้อนหินอยู่นะเพราะว่าฟอร์มาลีนวิ่งมาที่นี่นะครับเลยทำให้เกิดอาการ
หนัก <laughs> ๆครับ แฮง
บวม ใช่ครับบวมข้างหรือ hang
ครับ
เขาเรียก hangover นะครับ
อืม
นะครับ
แล้วตัวนี้เข้าไปทำงานในการทำงานคือแค่เพียงย่อยสลายให้มันกระบวนการคือเร็วยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
แค่นั้นเอง
มันจริงๆมันประโยชน์มากกว่านั้นนะครับวิธีการเนี่ยส่วนใหญ่เรา จริงๆแล้วคนเราดื่มแอลกอฮอล์เราไม่ต้องการ ให้เกิดอาการเมามาก
ครับ
จนถึงอาการปวดหัวจนถึงวันรุ่งขึ้นที่เราทำงานไม่ได้เรา อันนี้เป็นกุศโลบายการสร้างความสุขให้กับคนนะครับ
ครับ
บางคนทำงานเสร็จออกไปเล่นกีฬานะบางคนทำงานเสร็จออกมาฟังเพลงหรือกินข้าวนะครับแต่บางส่วนใหญ่นะครับจะชอบ
อืม ครับ นึกดื่มนึกดื่ม
ดื่มแอลกอฮอล์เพราะอะไรครับแอลกอฮอล์พอเราดื่มเล็กน้อยเนี่ยมันจะทำให้เลือดหมุนเวียนมากขึ้นนะก็เป็นการกระปรี้กระเปร่าเป็นการปลุกเร้าในร่างกายแต่พอเรา
ครับ ครับ อะฮะ ครับ
มีความสุขมากเกินไปนะครับดื่มเยอะเกินไป
ลืมตัว
ลืมตัวหรือการสังสรรค์หรือนั่น
ครับ
ก็มันจะมีสารพิษอยู่ในร่างกายมากนะครับเลยทำให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดอาการ
ครับ
เรียก ส่วนใหญ่คนทางเอเชียจะสู้คนทางยุโรปไม่ได้เพราะเราในเอเชียเนี่ยจะมียีนอยู่ชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียก Asian flush นะครับกินเข้าไปแล้วน่าจะแดงเมาจะเร็วกว่าคนทางยุโรปนะครับ
ครับครับ
วิธีการเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี้ยนะครับเราถึงถ้าเราอยากกิน อยากดื่มนะครับ แต่เราไม่อยากให้เสียสุขภาพนะครับผมจึงแนะนำ
ครับ
คุณควรนะครับถ้าอย่างเราอันนี้มันเป็นต้องอยู่ใน2สภาวะนะครับ
อือฮึ
ถ้าอย่างคนไทยหรือทั่วไปทางเอเชียทางใต้เนี่ยนะครับก็จะไม่ดื่มเหล้าหนักเหมือนอย่างคนกลุ่มคนจีนนะครับกลุ่มคน เกาหลีหรือคนไต้หวันพวกนี้จะเวลา
ครับ
สตาร์ทพอเริ่มต้นดื่มนี่ดื่มหนักมากเลยนะครับอันนั้นก็อีกวิธีหนึ่งผมจะบอกอีกทีว่าเราควรทานยังไงนะครับอันนี้เราจะแนะนำเลยครับ
ครับ อือฮึ
พอคุณไป เริ่มสตาร์ท เริ่มดื่มนะครับก็อาจจะดื่มไปได้สักประมาณ5แก้วถึง10แก้วพอคุณมีอาการรู้สึกว่าเอ้ยเราจะเริ่มมีอาการ
ครับ ตึงๆ
ตึงๆเคี้ยว1เม็ดนะครับคือจริงๆแล้ว
ตึงๆครับ
ผมไม่แนะนำให้เคี้ยวนะครับ เข้าปากอมดื่มน้ำเล็กน้อยจิบน้ำเล็กน้อยนะครับแล้วคุณจะรู้เลยเฮ้ย สักพักหนึ่งภายในสัก1-2 นาทีอาการ เริ่มตึงๆมึนๆเนี่ยจะลด มา 70-80% เลยนะครับแล้วเราก็
อืม
เราอยากกินคือผมไม่ใช่นะว่าให้อยากให้กินนี่เยอะๆนะครับเพราะกินที่เข้าไปเนี่ย
ครับ
แอลกอฮอล์ในร่างกายคุณลดลง แต่เราไม่ใช่ส่งเสริมให้คุณดื่มเหล้าให้เยอะนะครับเราอยากให้คุณดื่มแต่มีความสุขคือดื่มแล้ว
อืม ครับ อืม
ไม่ให้ ไม่ว่าจะบางทีสนุกเกินไปแล้วเช้าตื่นมามี side effect หรือมีผลข้างเคียงทำให้คุณเกิดการเมาค้างนะ hangover นะครับตาแดงๆพูดที2เมตร3เมตรได้กลิ่นระบุดเน่านะครับอันนี้ก็เพียงแค่
ครับ
จริงๆแล้วถ้าดื่มทั่วไปนะคนทั่วไปผมมั่นใจเลยว่าภายใน2เม็ดเนี่ยนะครับ
ครับ
พอดื่มไปเริ่มมีอาการตึงหน่อยก็ นะอม1เม็ดนะครับดื่มน้ำไม่ต้องเคี้ยวนะครับอม1เม็ดแล้วคุณก็อยากคุยอยากดื่มก็ดื่มไปนะครับ
อืม
แล้วพอก่อนกลับบ้าน นะครับก็อมอีก1เม็ดนะครับดื่มน้ำ
อืม
แล้วก็กลับไปนอน
อืม
นะครับวันรุ่งขึ้นคุณจะรู้เลยว่าจากที่เคยดื่ม แล้วมีอาการตอนเช้าเหมือนหัวหนักๆนะครับหรือมีอาการเมา
ครับ
แทบอาการนี้จะไม่มีเลยสมองคุณเคลียร์ตื่นเช้ามา
อืม
fresh นะครับ
ครับ ดรหมายถึงว่าตัวเม็ดอมคิสลีฟเม็ดอมสลายแอลกอฮอล์และสารพิษในร่างกายตัวเนี้ยครับมันเข้าไปช่วยให้ร่างกายทำงานได้เป็นปกติมากยิ่งขึ้น
ครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยมันช่วยตั้งแต่ในระบบช่องปากเลยนะครับ
อะฮะ
มันช่วยย่อยแอลกอฮอล์ตั้งแต่กระทบตั้งแต่ในช่องปากมันก็ย่อยเลยนะครับเปลี่ยนรูปทำให้มัน กลายเป็นแลคเตตกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำตั้งแต่ในช่วงช่องปากแล้วคุณดื่มแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าเอ๊ะ
ครับ
เราจะเมาช้าลงนะครับแอลกอฮอล์มันจะไม่ขึ้นมาที่หน้าคุณนะครับ
ครับ
แล้วถัดมานะครับ มันยังเอนไซม์ยังช่วยมันก็ยังตามลงไปย่อยในกระเพาะตามลงไปย่อยในลำไส้นะครับและยังเข้าไปช่วย
ครับ
protect ช่วยรักษาตับนะครับเพราะว่าถ้าแอลกอฮอล์ที่เข้าไปที่ตับในปริมาณที่สูงเนี่ยจะทำให้เกิดอาการของตับแข็งเพราะ
อืม อือฮึ
ตับจะต้องกระตุ้นทำให้ร่างที่ตับเนี่ยสร้างแอลกอฮอล์ dehydrogenase enzyme มาเยอะๆเนี่ยก็คือต้องขยายเซลล์ตับมากขึ้นนะครับเซลล์ตับก็จะใหญ่ขึ้น
ครับ อือๆ
กลายเป็นตับแข็งหรือกลายเป็นอาการของมีไขมันพอกตับ
อืม ครับ
นะครับ
ดรหมายความว่าขณะที่เราอมเราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วเราอมเม็ดอมคิสลีฟตัวนี้ก็คือขณะที่มันกำลังไหลลงไปเรื่อยๆเนี่ยตัวเนี้ยเข้าไปช่วยย่อยสลาย
ถูกต้อง
แตกตัวออกไป
ถูกต้องถูกต้องครับ
นั่นหมายความว่าแอลกอฮอล์ที่แท้จริงเนี่ยลงไปในกระเพาะในตับเนี่ยน้อย
ถูกต้องก็เรามีผลการทดลองในจีนเลยว่าขนาดคนจีนที่ดื่มกันเหล้ากันระเบิดระเบ้อเนี่ยนะครับ
ครับ
ปัญหาของจีนคืออันที่หนึ่งเนี่ย ตับแข็ง
ครับ
อันที่สองเนี่ยตับอ่อนพัง
อืม
นะครับต้องตัดถุงน้ำดี
ครับ
เยอะมากเลยนะครับหลังจาก
ครับ
ได้ทานคิสลิปเข้าไปนะครับอาการของตับแข็งอาการของ ขนาดของตับที่ขยายใหญ่ขึ้น
ครับ
ที่เสียลดลงนะครับเพราะอะไร
อืม
เพราะคุณถูกย่อยตั้งแต่ช่องปากจนถึงลำไส้เนี่ยแอลกอฮอล์หายไปเกือบหมดแล้ว
ครับ ครับ
นะครับหายไปคืออันนี้เราค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าหลังจากคุณดื่มเนี่ย1เม็ดที่คุณหลังจากดื่ม
สัก 4-5แก้ว1เม็ด
คุณดื่มแล้ว เซงก้า1เม็ดแล้วก็ดื่มดื่มดื่มไปอีกสักชั่วโมงหนึ่งอีก1 เม็ด
ครับ อีก1 เม็ดครับ
นะครับก่อนกลับบ้านอีกสัก1เม็ดแล้วคุณจะรู้เลยแล้ว
อา
ภายหลังจากนั้นประมาณ20นาทีถึง40 นาทีคุณลองไปเป่าแอลกอฮอล์ดูนะครับ
ครับ อืม
คุณจะทราบเลยว่าแอลกอฮอล์เนี่ยลดลงเมื่อเทียบกับ คนที่ดื่ม โดยไม่มีคิสลิปเข้าไป
ครับ
ลดลงมากกว่า 90%
ฮะ
นะครับ
มีจุดหนึ่งที่ตอนนี้ผู้ฟังทางบ้านผู้ชมทางบ้านนะครับสนใจมากก็คือขณะที่ดื่มบางทีลืมตัวครับดรดื่มไปเนี่ยระยะเวลาเท่านี้แก้ว1เม็ดเท่านี้ชั่วโมง1เม็ดยากครับคือพอเสร็จปั๊บเฮ้ยเอารถมาเดี๋ยวสู้คู่กับรถกลับบ้านเลยไปนิดนึงมีด่านตรวจ
อืมอืม
ทำยังไงทำยังไงครับ
โอเคครับผมก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็ คือถ้าอาจจะคนอยากมีความสุขมากๆอาจเกิดจะไม่ต้องกินในช่วงที่เขาตึงๆก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ยังไงผมแนะนำคือ ต้องกำชับเลยนะครับคือก่อนที่คุณจะเรียกเก็บเงิน
ครับ
นะคุณกินจนตุยๆเมาๆแล้วนะครับก่อนจะเก็บตังค์นะครับ
ครับ
คุณควร เนี่ยฉีกทั้งซองอมนะครับดื่มน้ำอมไว้ในปากนะครับ
ครับ หมายถึงว่าอมพร้อมกันทีเดียวเหรอครับ
อมห้องเดียวเลยก็ได้
4เม็ดเลยอ๋อ
ใช่ครับ นะครับสีเดียว4เม็ดแล้วอมได้ดื่มน้ำ
ครับ อือฮึ
กัวๆในปากพยายามจิบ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 และ
ครับ
แล้วภายในหลังจากนั้นก็20นาที
อืม
นะครับถึง40นาทีค่อยออกจากร้าน
ครับ
นะครับ
ทีละเม็ดได้ไหมครับ
ก็ทีละเม็ดก็ได้ทีละเม็ดก็ได้นะครับ
แต่ให้หมดทั้ง4เม็ด
ครับผม
แล้วหลังจากนั้น20นาทีค่อยออกจากร้าน
ครับก็ปกติแล้วเนี่ยเราจากที่เรา ทำการทดลองมานะครับในต่างประเทศนะครับ ลูกอมเอนไซม์คิสลิป1เม็ดนะครับสามารถ ย่อยแอลกอฮอล์ได้ 10%
อ๋อ
นะครับได้ 10% นะครับก็คือ ถ้า กิน เหล้าประมาณอันนี้ผมไม่ได้จัดส่งเสริมให้ดื่มเหล้าเยอะๆนะครับก็คือคำนวณย้อนกลับมานะครับ
ครับครับเข้าใจครับ
ลูกอม4เม็ดสามารถ กำจัดแอลกอฮอล์ได้1กลม ของวิสกี้
อืม
นะครับหรือถ้าเบียร์เนี่ยก็ประมาณ10ขวด
ครับ
นะครับก็ประมาณ10ขวด
เกือบโหลเลยนะครับ
8ขวดถึง10ขวดแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ
ครับ อือฮึ
แต่จริงๆผมไม่ได้อยากให้ส่งเสริมให้ทำอย่างนั้นนะครับแต่คืออยากให้ทุกคนควรจะ
ครับ ครับ
ดื่มอย่าง
ควบคุมตัวเองควบคุม
ถูกต้อง นะครับแต่
ครับ
คือคนเราบางทีมีความสุขก็อาจ จะลืมแต่ไงขอให้คุณพกใส่กระเป๋าไว้คุณจะเมื่อไรนั่นคุณถึงจะรู้ว่าไอ้ของนี้มีประโยชน์นะครับ
<laughs> ลืม ครับ ครับผมนะฮะ
นะจริงๆแล้วเนี่ยตัวลูกอมเอนไซม์คิสลิปไม่ใช่มีประโยชน์เฉพาะไปย่อยแอลกอฮอล์นะครับ
ครับ
อย่างกระบวนการดีท็อกในร่างกายนะครับเนื่องจากอย่างที่ผมเรียนมาตั้งแต่แรกนะครับในลูกอมคิสลิปเนี่ยมีสาร จากธรรมชาติจากกระบวนการหมักอีกชนิดหนึ่งเขาเรียก toxin killer นะครับ
ครับ ในเรื่องของการดีท็อกหรือการล้างสารพิษกับดรเดี๋ยวในเทปต่อไปได้ต้องพูดคุยกันนะครับในช่วงนี้นะครับก็ทราบกันแล้วนะครับใครที่เป็นนักดื่มไม่ได้ส่งเสริมให้ดื่มนะครับหมายถึงว่าเป็นนักดื่มแต่ลืมตัวหรือว่าบางทีร่างกายเนี่ยรับไม่ไหวต้องการที่จะควบคุมให้ร่างกายอยู่ในภาวะปกตินะครับอย่าลืมครับเม็ดอมคิสลิปเม็ดอมสลายแอลกอฮอล์และสารพิษในร่างกายตรงนี้นะครับรับรองได้เลยว่า1กล่องพกติดตัวไม่ใช่พกอย่างเดียวนะครับต้องอมด้วยอมวิธีไหนอย่างไรคุณสามารถติดต่อได้เบอร์โทรหน้าจอนะครับและในเทปต่อไปจะมาพูดคุยเรื่องของเม็ดอมคิสลิปกันต่อแต่ในเรื่องอื่นๆที่นอกเหนือจากเรื่องของการสลายแอลกอฮอล์กับดร.วิสุทธิ์ครับวันนี้ขอบคุณดร.มากครับ
ได้
ผู้ชมครับถึงเวลาต้องทิ้งท้ายแล้วครับลาไปก่อนครับเจอกันใหม่กับ Safety Health สุขภาพปลอดภัย by LifeWell Chicago USA ครับอย่าลืมนะครับยกระดับภูมิคุ้มกันยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าต้องโลโก้ LifeWell วันนี้ผมเอกเอกสราทีมงาน Triple A Media พร้อมดร.วิสุทธิ์ครับลาไปก่อนขอบคุณสวัสดีครับ